ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับใน TARGItoku TV นะครับนี่ก็อยู่กับเกม Arena of Valor เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมของแฟนต้านะครับนี่ครับเบาหวานอีกแล้วนะครับ นั่งกินแฟนต้ากันเลยนะขวดละ15 บาทนะเป็นแลกโค้ดกันอีกนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมมีอยู่15กล่องนะครับ15กล่องนี่15กล่องเลยนะฮะแล้วคือแบบไม่รู้เกลือหรือเปล่านะครับผมแบบว่ามันไม่รู้เหมือนกิจกรรมโออิชิหรือเปล่าว่ามันแยกกล่องกันไป แต่นี้แม่งอยู่รวมกัน15กล่องเลย ก็นะครับ ถามว่าผมได้โค้ดมาจากไหนก็ได้มาจากเพจเดิมนะฮะกิติช็อปนะฮะกิติช็อปนะนะก็เปิดกันเลยดีกว่านะ ไม่พร่ำเพลงนะเสียเวลานะฮะโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย15กล่องไอ้เหี้ย15กล่องเฮ้ย15กล่องเหี้ยโอ้โหแม่งจุกนะเนี่ยไอ้เหี้ย105 บาทกูไอ้สัตว์ได้แต่เพชรน้ำตาแม่งไหลเลยเหี้ยแล้ว skin ไม่โผล่มาเลยอะโอ้โห750เพชรไอ้สัตว์มึงเอามาหาพ่อมึง750เพชรไอ้เหี้ยคุณก็จะบอกเฮ้ยมึงก็ไปเปิดช่องรูนสิวะดูครับผมเปิดหมดแล้วครับไอ้เหี้ยเปิดหมดแล้วไอ้สัตว์โอ้โหน้ำตากูจะไหลเลยอะอะไรวะหล่น105 บาทนะครับผมพูดได้เลยว่ากิจกรรมนี้ไม่คุ้มนะฮะไม่รู้ครับคือไอ้กิจกรรมไอ้โออิชินะครับผมเปิด70 บาทผมก็ได้ skin นะครับเป็น skin เอนโซเนาะครั้งที่แล้วแล้วคือแบบอะไรวะแฟนต้าไอ้เหี้ยมึงเกลือมากไอ้สัตว์เพชรหมดเลยทั้งดุ้นไอ้เหี้ยบ้าบอคอหมูย่างไอ้สัตว์ก็นะครับผมพูดได้เลยว่ากิจกรรมนี้เกลือนะครับเกลือแน่ๆแบบดูดิ15กล่องนะครับไม่มีสิทธิ์เลยเหรอเพชรมา15กล่องเลยกูกราบตีนเลยนะฮะไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองกูจะร้องไห้นะฮะโอ้โหจะเศร้าใจตายนะครับก็นี่ครับผมเองนะฮะ <laughs> ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ใหญ่ใจดีให้เพชรแดงซะแล้วโอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็นะครับคลิปนี้ก็มาโชว์ความเกลือนะครับ750เพชรนะฮะทั้งดุ้นเลยนะฮะกูน้ำตาเล็ดเลยสัก105 บาทกูไอ้เหี้ยเปลืองชิบหายเลยเอาไปทำอย่างอื่นคุ้มก็เยอะเลยก็นะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บจุ๊บ